มาเลยครับ วันที่ 22/9/67 วันที่ 22/9/67 ครับผม วันนี้เปิดหัวกับน้องแมวครับผม เปิดหัวกับน้องแมวมานะครับ น้องแมวน้อยมาจริงๆครับ น้องแมวน้อยเยอะจริงๆครับ ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับ และนี่ครับ โอ้ ทางวัดต้องการหลอดไฟเยอะเลยครับ มีโจรมาลักขโมยพระพุทธรูปทองสำริดครับ ราคาเยอะมากครับ หลอดไฟขาดหมดพายุเข้าครับ ทางวัดยังต้องการหลอดไฟอยู่นะครับ อ่ะ มึงนะครับเนี่ย นี่ครับ มาแล้วครับ แมวน้อย แมวน้อย มาแล้วครับ วันที่ 22/9/67 ครับผม วันที่ 22/9/67 มาแล้วครับ แมวน้อยครับผม 165 65 16 15 ไว้ 51 ครับผม ตัวกันมี 95 79 7 57 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยนะครับ แมวน้อยครับผม นี่ครับ วันที่ 22 ครับผม วันที่ 22 มาครับ แมวน้อยครับ เดี๋ยวมาดูวันต่อไปครับ มาดูวันต่อไปครับ วันที่ 22 ครับ เดี๋ยวมาดูครับ วันที่ 22 อีกก็ได้ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ วันที่ 22 อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ระวังแมวน้อยครับ แมวเยอะครับ วันที่ 22/9/67 วันที่ 22/9/67 ครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมารวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา นอยสามัคคี มานะครับ วันที่ 22 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 22 ครับผม มาแล้วครับ นี่ครับ มาดูเลยนะครับ วันที่ 22 ครับผม แล้วจะมาดูรัฐบาลกันแป๊บหนึ่งครับ มาดูรัฐบาลว่าความฝันของ อ.ดงนาเพลินเป็นยังไงครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับว่าเลขแนวทางจะใกล้เคียงกันไหมครับ อ.ดงนาเพลินครับ อ.ดงนาเพลินฝันนะครับ นี่ครับ อ.ดงนาเพลินฝันแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ.ดงนาเพลินฝันแล้วครับ อ.ดงนาเพลินครับ ฝันอีกแล้วครับผม วันที่ 1/10/9 มาแล้วรัฐบาลไทยครับผม รัฐบาลไทยครับผม มาแล้ว อ.ดงนาเพลินฝันว่าครับ อ.ดงนาเพลินฝันว่า ได้ขี่รถคันของ อ.ดงนาเพลินเข้าป่าครับ ไม่รู้ไปไหนครับ เข้าป่า เป็นสวุงสวิงเหมือนกับหนังนิยายผีครับ แล้วปวดเยี่ยวครับ ว่าง่ายๆ ปวดเยี่ยวครับ ปวดเยี่ยวเลยเดินลงไปเยี่ยว เปิดรถเดินลงไปเยี่ยวครับ แต่ไปเห็นอะไรอยู่ในป่านิดๆหน่อยๆครับ นิดๆหน่อยๆ ทีนี้ก็เลยเห็นแล้วก็กลับมาหารถที่รถจอดครับ กลับมาหาที่รถจอด มาเห็นงูเหลือมใหญ่พันรถอยู่ครับ พัน หรือว่าพันรอบรถอยู่ครับ งูเขียวใหญ่ครับ ว้าย น่ากลัวมากครับ ไปขอยังไงก็ขอไม่ได้ครับ ขอรถกับงูเขียวตั้งนานครับ ขอตั้งนาน ขอรถกับงูเขียวครับ โอ้ย งูเหลือม งูเหลือมครับ ขอโทษครับ งูเหลือมครับ ไปขอรถกับงูเหลือมครับ เขาไม่ยอมให้ เขาบอกว่าเขาอยากได้รถใช้ครับ แต่ สัญชาตญาณของสัตว์ก็อยู่ที่ป่า ผมบอกว่าอย่างนั้นครับ เขาเลยนานนานครับ นานมาก เขาเลยคืนรถให้อาจารย์ครับ เขาเลยคืนรถให้อาจารย์ได้กลับมาครับ นี่ครับ ฝันเห็นรถทีไรออกทุกทีครับ นี่ครับ 60 ครับ นี่ครับ 4560 ครับ 4560 4560 54 ไอ้ 45 65 60 ครับ เนี่ยดูครับ 6 ไอ้ 46 04 50 ครับ มันมีตัวกลมๆ ครับ มันมีตัววงกลมอยู่ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดกัน โอ้ย หนอเหือ <laughs> อีพ่อเฮ็ดเวียก อ้าว นี่ครับ เอ้า นี่นะครับ เบิ่ง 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 ลูกหลา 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 อีพ่อ ผมมีหัวอาหารให้กินนี่ลูกหลาหลายๆ มันเป็นร้อยอยู่นี่ เบิ่งครับ เบิ่ง อ้าว ดูเอาเลยนะครับ อ.ดงนาเพลินฝันครับ 4560 4560 เลขทะเบียนรถครับ คันที่ขี่เข้าป่า แล้วมา 45 65 56 45 56 60 ครับ 46 ครับผม 04 แล้วก็ 50 ครับผม ดูเอาเลยครับ ดูเอาจริงๆ จังๆ เลยนะครับ โอ้ย น้องเอ๋ย มันขาดไปแล้ว ดูเลยนะครับ ดูเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ ดูกันนะครับ เอามาดูกับความฝันของแม่บัวว่า ขอแนวทางกับแม่บัวงวดนี้จะเข้ากันกับเลขฝันไหมครับ ดูกันเลยนะครับ ขอกับแม่บัวครับ งวดก่อนนี้ผ่านแล้ว งวดก่อนเข้าลอตเตอรี่เต็มครับ ขอแนวทางกับแม่บัวครับ ขออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ จะมันดื้อครับว่ะ นี่ครับ ขอแนวทางกับแม่บัวอีกแล้วครับ ดูเลยนะครับเนี่ย ลูกหลานถูกลอตเตอรี่เต็มบ้านเต็มเมืองครับ 408 ครับ งวดนี้ขออีกแล้วครับ ได้ 958 958 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับ อย่าลืมนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับ อย่าลืมนะครับ นี่ครับ บางคนก็ว่า 8 กับ 0 ครับ ก็ได้ครับ 50 ก็มีครับ ของแม่บัวครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวันที่ 23 กันบ้างครับ วันที่ 23 โอ้ วันที่ 23 มีเพื่อนบ้านลาวพัฒนาครับ นี่ครับ วันที่ 23 ก็มาแล้วครับ ชอบก็จัด โอ้ มีแนวทางสิครับ เมื่อไหร่จะวนละ โอ้ย ดูสิในสูนอนนะ นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 23 ครับผมเนี่ย 23 เนาะ 0584 0584 โอ้ ครับ เหมือนกันกับฝันเมื่อคืนนี่เลย 84 05 58 35ครับผม ตัวกันมี 08 04 34ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ 23 วันที่ 23/9/67 วันที่ 23/9/67ครับ มาแล้วครับ อ.ดงนาเพลิน ลาวพัฒนา มาแล้วครับ นี่ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ แมวน้อยนิ่งแล้วครับ นิ่งแล้วครับ อยู่ได้ <laughs> นี่แหละครับ เอ้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ มาดูครับ อีกทีหนึ่ง นี่ครับ วันที่ 23ครับ 23มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ 23เราจะดูครับ ขึ้นไปดูวันที่ 21ครับ วันพรุ่งนี้นะ วันที่ 23/9/67 วันที่ 23/9/67 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยวัด นอยสามัคคี ลาวสามัคคี นอยสามัคคี มาแล้วครับ ลาวพัฒนา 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 มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 23ครับ อ่ะ ดูนะครับนะ 12 98ครับ เขาจับไม่ใช่อะไรสี่ตัวเนาะ 98 12 29ครับผม 63 72 26อยู่ตัวที่วงกลมนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับ วันที่ 23ครับ อ่ะ คืนไปดูวันที่ 21กันแป๊บนึงครับ นี่ครับ วันที่ 21ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 21ครับผม วันที่ 21ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคีครับ วันที่ 21ครับผม นอยพัฒนาครับผม มาแล้วครับ อ้าวเนาะ อีกแล้ว <laughs> มาแล้วครับ จะได้ตีกันด้วยเนี่ย มาแล้วครับ วันที่ 21/9/67 วันที่ 21/9/67ครับผม มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ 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 เดี๋ยว จะลม มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแล้วนะครับ โอ้ยครับ ลูกหลานเยอะครับ ระวังยากครับ โอ้ย ลูกหลานเอ้ย พ่อทำงาน บ่มีเงินซื้อทูได้กินเด้อ บ่มีเงินซื้อทูกินเด้อ หลายอีหลีครับ เป็นร้อยครับ เขาเจ้าใส่สอบมาถิ่มไว้เนาะครับเนาะ ผมเลี้ยงจนอ้วนเบิดทุกตัวครับ เลี้ยงจนอ้วนเบิดทุกตัว แมวน้อยจอยๆครับ อ่ะ นี่นะครับ ดูนะครับ วันที่ 21ครับผม วันพรุ่งนี้ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวันที่ 21ของแมวน้อยป่ะครับ วันที่ 21ของแมวน้อยครับ วันที่ 21ของแมวน้อยก็มาแล้วครับ วันที่ 21ของแมวน้อยก็มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เนี่ย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเรื่อยๆนะครับเด้อ แมวน้อยมาแล้วครับ แมวน้อยมาแล้วครับ นี่ครับ 9 วันที่ 11/9/67 ครับผม แมวน้อยมาแล้วครับ 179 179 79 17 19 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ตัวกันมีตัว 97 แล้วก็อย่าลืม 76 ครับผม นี่ครับ ตัวกันมี 11 19 17 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ นี่ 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 <laughs> โอ้ ครับ ดูดีนะครับ ขอโทษขออภัยครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ สู่เนื้อหาครับผม โอ้ย น้องแมวครับ เฮ็ดไปไสก็บ่ได้ดอกครับ อยู่ในฮ่มกัน นอกจากจะไปเฮ็ดอยู่เดิ่น มันจั่งบ่มีแมวน้อยครับ ครับ